เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรตลาดร้อยปีปากพนัง โดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนปากพนังเป็นมัคคุเทศก์สองภาษา กราบบังคมทูลบรรยายประวัติความเป็นมาของตลาดแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณท่าเรือข้ามฟากฝั่งตะวันออกของแม่น้ำปากพนัง เป็นตลาดไม้เก่าแก่ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือราวปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เคยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางน้ำในการขนส่งสินค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นอาหารยารักษาโรค ซึ่งลูกหลานชาวจีนที่บรรพบุรุษได้อพยพมาอยู่อาศัยที่ปากพนัง ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ทรงมีพระเมตตาให้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารทำให้สามารถสร้างครอบครัวมีฐานะที่มั่นคง โดยได้ร่วมกันจัดตั้งชมรมตลาดร้อยปีปากพนัง เพื่อสร้างความสามัคคีพัฒนาชุมชน และอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมให้คนรุ่นหลัง ในการนี้ส่งเยี่ยมราษฎรชาวปากพนังและอำเภอใกล้เคียงที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จสำหรับตลาดแห่งนี้มีสถาปัตยกรรมเด่นอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี เป็นตึกที่มีนกนางแอ่นเข้ามาทำรัง ซึ่งรังนกเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้จนถึง